ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆดูชมนะครับ เจ้ามณีแดงนะครับ ตัวนี้เป็น หลานแดงหล่อชุดที่1นะครับ ตัวนี้ก็เหลือจาก แบ่งเพื่อนๆนะครับเหลือจากแบ่งเพื่อนไปนะครับ ตัวนี้ก็ได้อายุแล้วนะครับไก่อายุ10 เดือนแล้วครับ รุ่นนี้ที่แบ่งเพื่อนไปก็ ส่งข่าวบอกมาว่าใช้ได้เลยนะครับ เหลือเจ้ามณีแดงตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ชุดนี้ก็ เหมานะครับ เป็นชุดแรกที่เพื่อนเหมาไปนะครับ แต่ตัวนี้ ไก่ใหญ่จิกหลังตอนนั้นหลังฉีกก็ไม่ได้ให้เขาไปนะครับนี่ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ เพื่อนๆดูชมหลานแดงหล่อนะครับเจ้ามณีแดงนะครับตัวนี้นะครับ จับออกมาจากล็อกชำแล้วนะครับก็ เอามากินหญ้านะครับ ถ่ายพยาธิกินหญ้าเตรียมตัวร่างกายสักประมาณ1 เดือนก็ น่าจะซ้อมได้แล้วนะครับ ถ่ายแซม กำลังจะเต็มนะครับตอนนี้นะครับหน้าตาสวยมากหน้าตาฉลาดมากเลยครับเจ้ามณีแดงนะครับ รอยชนก็พอดีนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 2.6 กิโลนะครับผม ตามสายก็มีเหลี่ยมมีแข้งแน่นอนนะครับพ่อ ตีหักตีชักนะครับพ่อชุดนี้นะครับเป็นไก่หยิบ ล่างหยิบบน เก่งมากเลยนะครับเบอร์แข้งดีด้วยนะครับ นู่นก็จะเป็นลูกสายักษ์2ตัวนะครับ ลูกสายักษ์ก็เช็คดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผ่านแล้วครับเบอร์แข้งดีมากๆเลยนะครับ ตีตัวตีหลัง 90% เลยนะครับ เตะไปตัวละ6 นาทีตัวละ 5-6 นาทีนะครับ คู่ต่อสู้ก็ได้จับออกแล้วครับ ชั้นเชิงก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าเบอร์แข้งเนี่ย เบอร์แข้งดีครับตีลงหลังดีมากๆเลย ตัวนี้ก็เจ้าหงอนแจ้นะครับ นี่วันก่อนก็ ซ้อมจริงไปครั้งที่2ก็ เตะคู่ต่อสู้วิ่งเลยนะครับ นาทีที่18ไม่ครบยกนะครับ คู่ต่อสู้ก็วิ่ง ครับ เพราะว่าไก่พวกนี้เขาจะมีเหลี่ยมนะครับมีเหลี่ยมพาวิ่งพา เหลี่ยมเอาตัวรอดแล้วก็มากดหน้าหงอนนะครับ งอนแจ้รอยใหญ่นะครับ2 โล 8นะครับ ร่างกายเขาเริ่มดีแล้วเพราะว่าปั้มไป ทั้งปั้มทั้งซ้อม2 ครั้งแล้ว ซ้อมให้ได้ยกอีกสัก 4-5 ครั้งก็ได้ชนแล้วครับหลังออกพรรษานั่นแหละครับ เจ้ามณีแดงจับมาวันนี้ <laughs> เดี๋ยวถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุง โอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ